สวัสดีครับ คลิปนี้มาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อพันไม้ต่างๆนะครับ ที่มีป้ายติด มาเรียนรู้กันนะครับว่าแต่ละต้นเนี่ยมีชื่อว่าอะไรนะครับ ต้นแรกนะครับชื่อ วานานะครับ ก็จะมีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะครับที่ เขาติดป้ายอยู่นะครับ แล้วก็บางต้นเนี่ยผมสามารถที่จะให้ดู ลักษณะของใบ ได้ แล้วก็ บางต้นเนี่ยไม่สามารถที่จะให้ดูใบได้นะครับ เนื่องจากว่าต้นมันสูงนะครับ อันนี้คือลักษณะของลำต้น ต้นวานานะครับ ต้นวานาต้นนี้ก็สูงอยู่เหมือนกัน สูงอยู่ครับ มี สามลำสี่ลำด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของใบ ต้นนี้นะครับ ใน ในนาบ้านเราเนี่ยก็จะมีเยอะเลยนะครับ สำหรับต้นวานานะครับ นี่นะครับ ลักษณะของใบ รู้สึกว่านะครับ ลูกของมันเนี่ยจะมีลักษณะสีดำเล็กๆนะครับ เป็นต้นหวานาสามารถที่จะรับประทานได้ ก็ถือว่าเป็นต้นที่มีลำต้นขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับต้นหวานาเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราไปดู มีต้นอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กัน อ่านะครับ ลักษณะลำต้น อ่าส่วนที่เป็นเปลือกนะครับ ก็จะมีช่อง เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งต้นนี้ นะครับส่วนมากก็จะรู้จักดีนะครับสำหรับคน เก่าๆเนี่ย คนคนเก่าๆก็ส่วนมากจะรู้จักนะครับสำหรับต้นนี้เป็นต้นตะเคียนทองนะครับ นี่นะครับ อ่าสำหรับลำต้นของต้นตะเคียนทองนะครับ ก็จะมี ลักษณะนี้ ส่วนมากต้นตะเคียนทองเนี่ยจะมีลำต้นที่ ขึ้นตรงนะครับ ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นที่มี มีคุณค่ามากๆเลยนะครับ บางคนก็ ใช้ประโยชน์จาก ลำต้นของตะเคียนทองเนี่ยได้หลายๆอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ส่วนส่วนใบนะครับ ส่วนใบก็ต้นนี้มันสูงหน่อยนะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ ในส่วนใบของต้นตะเคียนทอง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันนะครับ อันนี้ไม่เคยได้ยินเลยนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ ชื่อต้นว่ายอป่านะครับ โอ้ต้นยอป่านะครับ ซึ่ง ชื่อทางภาษาบ้านผมเนี่ย ผมก็รู้จักดีนะครับต้นนี้ แต่ว่าถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ย ซึ่งผมก็ได้รู้จักป้ายนี้แหละนะครับ ยอป่า เดี๋ยวเราดู ใบใกล้ๆนะครับ ส่วนในเรื่องของสรรพคุณนะครับสรรพคุณหรือว่าประโยชน์ ของต้นยอป่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ อันนี้ผมยังไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีเขียนด้วยนะครับ เขียนแค่ชื่ออย่างเดียวนะครับ สำหรับลูกของต้นนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมเคย เคยเห็นนะครับ ก็จะเป็นลูก เล็กๆนะครับ เป็นลูกเล็กๆอ่ามันจะเป็นลูกเล็กๆมีตุ่มๆๆแบบนั้นนะครับ ซึ่งทางภาษา อ่าทางภาษาบ้านผมเนี่ยก็จะเรียกว่าต้น มะดูนะครับ ต้นมะดู ก็ต่อไปนะครับ ต้น พะยอมนะครับ อันนี้ก็ลำต้นมีขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ ต้นพะยอมนะครับ ต้นสูงมากเลยนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับต้นตะเคียนทองเลยนะครับ ในส่วนของ เปลือกลำต้นเนี่ยจะคล้ายๆกันมากเลยนะครับ แล้วก็มีใบไหม อ๋อใบมีอยู่นะครับ อ่านะครับ ลักษณะของใบ ก็จะมีขนาดใหญ่เท่า ฝ่ามือนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็คือ ต้นพยอมเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นทรงเอนนะครับ โหนะครับทรงเอน ก็อันตรายหน่อยนะครับสำหรับต้นนี้ อันตรายครับ อาคารที่เห็นด้านหน้านะครับ เพราะว่ามันเป็น ทรงเอนนะครับ ส่วนต้นที่ เป็นพุ่มๆด้านหน้านะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับ หรือว่ามันเป็นต้น ต้นอะไรนะ ใบก้ามปูหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ โอ้โหมีนกอาศัยอยู่เยอะมากนะครับ โอ้มีนกกาด้วย เยอะมากเลย ผมสันนิษฐานนะ คิดว่าเป็น อ๋อจามจุรีนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้นจามจุรีกับใบคำปูเนี่ยจะเป็นต้นเดียวกันหรือเปล่านะครับ จามจุรีนะครับ ต้นมีขนาดใหญ่มากนะครับ นี่นะครับลักษณะของใบนะครับ เป็นต้นไม้ที่มีพุ่ม ขนาดใหญ่นะครับให้ความร่มรื่นได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับต้น จามจุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปกันนะครับ ด้านหน้านะครับ มีใบของมันมีลักษณะใหญ่ๆนะครับ คิดว่าหลายคนคง รู้จักดีนะครับสำหรับต้นนี้แต่ว่าทางภาคใต้เนี่ยจะไม่ค่อยมีนะครับสำหรับต้นนี้ นี่ไงครับ ต้นสักนะครับ ลักษณะของลำต้น นี่คือลักษณะสีของลำต้นนะครับ แล้วก็ต้นนี้มีความสูงพอใช้ได้อยู่นะครับ ต้นมีขนาดใหญ่นะครับ ทางภาคใต้ไม่ค่อยมีนะครับสำหรับต้นนี้ ส่วนมากก็จะเอาสายพันธุ์จาก จาก จากภาคอื่นนะครับ ก็มาปลูกไว้นะครับ เพราะว่าในป่าเนี่ยทางภาคใต้จะไม่ค่อยมีเลยนะครับสำหรับต้นนี้ส่วนมากจะเป็นต้นตะเคียนทองนะครับ ตะเคียนทองนี่ก็จะมีเยอะนะครับ ด้านหน้านะครับ มันไม่มีป้ายแต่ว่าต้นนี้ผมรู้จักดีนะครับ เรียกว่าต้นแก้วนะครับ ทำ bonsai ได้สวยนะครับสำหรับต้นนี้ โอ้โหดูนะครับต้นใหญ่ด้วย ดูนะครับลักษณะโคนนะครับ สวยสวย ทำ bonsai ได้สวยเลยนะครับสำหรับต้นแก้วนะครับ เดี๋ยวมีต้นอะไรต่อนะครับ ก็ทำคลิปชมไปเรื่อยๆนะครับ ดูเพลินๆนะครับ อันนี้ก็เป็นยอป่านะครับ ยอป่าก็ให้ดูไปแล้วนะครับสำหรับต้นแรกเมื่อกี้นะครับ ต้นนี้จะมีเยอะนะครับในป่าทางภาคใต้จะมีเยอะ ส่วนต้นนี้นะครับคือต้นอะไร ลักษณะของใบนะครับ สีก็จะเป็นสีเขียวเข้ม สีเขียวเข้มคล้ายๆกับใบ ใบมังคุดนะครับ อ๋อนะครับ นี่ชื่อของมันนะครับ ต้นพะวา ต้นพะวานะครับ ลักษณะของลำต้นนะครับ ก็ซูมไปก็ไม่ค่อยชัดอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อนะครับอ๋อนี่นะครับเป็นต้น เอ่อเอ่อต้นจิกน้ำนะครับ ต้นจิกน้ำเป็นช่วงที่มันกำลังออกดอก แต่ว่าตอนนี้ร่วงไปหมดแล้วนะครับ นี่นะครับชื่อของมันนะครับ ต้นจิก ครับต้นจิกก็ บางคนก็เรียกต้นจิกน้ำนะครับซึ่งที่จริงนะครับเรียกว่าต้นจิกอย่างเดียวก็เข้าใจว่าเป็นเข้าใจว่าเป็นต้นจิกแต่ที่จริงนะครับต้นจิกมันก็จะมีอยู่ หลายชนิดด้วยกันนะครับก็คือจิกน้ำจิกนนวันครับ ซึ่ง อ่าแล้วก็จะมีต้นจิกเศรษฐีด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับต้นจิกนนวันเนี่ยก็จะมีอยู่ หลากหลายชนิดอีกด้วยกันก็จะมีการแยกกันไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาเขียนว่าต้นจิกอย่างเดียวนะครับซึ่ง ถ้าดูรวมๆแล้วนะครับก็คือต้นจิกน้ำนะครับ นี่นะครับเป็นก้านดอกที่มันร่วงไปหมดแล้วนะครับ ลักษณะของใบนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไป ด้านหน้านะครับเป็นต้นไทรนะครับ ไทรใบมะดัน อ่านะครับคิดว่าน่าจะเป็นไทรใบมะดัน ใช่แล้วนะครับไทรใบมะดันนะครับ แล้วก็อันนี้ตะเคียนทองไหมตะเคียนทองไหมไอ้พยอม ผูกคล้ายกันมากเลยนะครับสำหรับลำต้นของพยอมกับ ตะเคียนทองนะครับ คล้ายกันมากเลยนะครับ เนี่ยผมคิดว่าเป็นตะเคียนทองเลยนะครับ แต่ว่ามันคือต้นพยอมนะครับต้นก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับลำต้นตรงนะครับ แล้วก็มีความสูง โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูต้น อ่าต้นพยุงนะครับเนี่ยต้นพยุง ต้นพยุงนะครับต้นที่มีราคา แพงเลยนะครับสำหรับต้นพยุงนะครับ แล้วก็เป็นต้นที่มี ขนาดสูงนะครับ ใบของมันก็ ไม่สามารถที่จะถ่ายให้ดูได้นะครับ มันไม่มีใบที่อยู่ต่ำๆนะครับ ด้านหน้านะครับ เนี่ยโคนสวยนะครับ นี่ไงครับสนทะเลนะครับสนทะเล ที่สามารถเอาไปทำ bonsai ได้นะครับ สวนทะเลนะครับ ส่วนมากถ้าจะดูสวนทะเลเนี่ยก็คงจะ ต้องเป็นใกล้ๆทะเลนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการปลูกไว้ประดับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับเป็นจังหวัดยะลาก็จะอยู่ห่างไกลจากทะเลมากพอสมควรนะครับ ก็เอามาปลูกไว้ประดับ เป็นพื้นที่ ให้ความร่มรื่นนะครับ แล้วก็มีต้นอะไรอีก ต้นว้านะครับ ต้นว้า ไม่แน่ใจนะครับว่าต้นว้ากับต้นว้านาที่ได้พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นต้นเดียวกันหรือเปล่า อาจจะมีความแตกต่างตรงที่ว่าใบเล็กกับใบใหญ่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เขาเขียนว่า ต้นว้าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีว้านานะครับ อย่างต้นที่ให้ดูไปก่อนหน้านี้นะครับ จะมีคำว่านาด้วยนะครับ อันนี้ก็ว้าอย่างเดียว อ่า นี่นะครับ ต้นตะเคียนทองนะครับ ก็ให้ดูไปแล้วนะครับ ตะเคียนทองคล้ายๆกับต้นพยอมนะครับ อ่า อันนี้ส่วนมากจะรู้จักดีมีเยอะนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะ ครับ ต้นตะแบก ต้นตะแบกนะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ เป็นต้นจิกน้ำนะครับ ต้นสูงมากนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่าต้นจิกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นต้นหูกระจงนะครับ ทำ bonsai ได้สวยนะครับ ต้นหูกระจงเนี่ยจะมีอยู่ สามลักษณะด้วยกันนะครับ หูกระจงแคระ หูกระจง ใบกลางแล้วก็ ใบใหญ่นะครับ อันนี้พยอม พยอมหรือว่าตะเคียนนะครับ ให้ทุกคนไทยเล่นๆนะครับ พยอมหรือว่าตะเคียนเดี๋ยวจะให้ดูป้ายนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่ใช่พยอมนะครับ เป็นตะเคียนทองนะครับ ตะเคียนทอง ต้นนี้ ต้นนี้ลำต้นก็จะ แปลกๆหน่อยนะครับ อ๋อ ยอป่านะครับ ยอป่า เพราะว่าลำต้นของมันเนี่ยสามารถ อันนี้ได้ด้วยนะครับ มันสามารถลอกได้ด้วยนะครับ ยอป่านะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไทรใบมะดันนะครับ ไทรใบมะดัน ครับตะเคียนทองเช่นเคยนะครับก็จะมีอยู่หลายต้นเลยทีเดียวนะครับ สำหรับต้นตะเคียนทองนะครับ แล้วก็ยอป่านะครับยอป่า อ่าเดี๋ยวจะให้ดูต้น หมากเม่านะครับหมากเม่าแต่ว่าตรงนี้เขาเขียนว่า ต้นมะเม่าขนนะครับ แต่ว่าทางชื่อทางทางทางบ้านที่เราเรียกกันนะครับก็จะเป็นหมากเม่านะครับ อันนี้เขียนว่าหมากเม่าขนนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่า เป็นลำต้นของมันหรือเปล่าที่เป็นขนๆนะครับเพราะว่า ในส่วนลำต้นถ้าเราสังเกตเนี่ยมันจะมีลายแบบนี้นะครับ มันเป็นขนๆนะครับ เนี่ยขนๆนะครับ ก็เลยเรียกว่ามะเม่าขน ประมาณนั้นนะครับ ก็ส่วนมากจะรู้จักดีนะครับสำหรับต้นหมากเม่านะครับ ทำ bonsai ได้สวย เช่นกันนะครับ ก็คิดว่าคง ไม่มีแล้วแหละน่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ การเรียนรู้ชื่อสายพันธุ์ไม้ตามที่ มีป้ายติดไว้นะครับที่ ในที่อยู่ในสวนลำต้นนะครับ ก็ไว้เป็นการเรียนรู้นะครับเวลา เพื่อนสมาชิกเข้าไปในป่าก็ สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่าต้นไม้ที่ ให้ดูเนี่ยนะครับจะเป็น สายพันธุ์ไม้เช่นเดียวกันกับที่เพื่อนสมาชิกได้พบ หรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ